สวัสดีค่ะ พบกับห้องข่าวคนไกลบ้านอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราก็มีข้อมูลข่าวสารจากทางฝั่งของประเทศจีนมาฝากนะคะ ประเทศจีนเร่งระบายน้ำจากเขื่อนยักษ์เพื่อไม่ให้เขื่อนแตก แต่น้ำที่ระบายออกมาได้เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่เกษตรกรรม และตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่และยังตกหนักติดต่อกัน ไม่ยอมหยุด และตอนนี้ที่จีนต้องเผชิญกับปัญหาใหม่คือ สงครามดินถล่มสร้างความเสียหายออกไปถึง 10 มณฑลแล้ว ไม่เพียงเท่านั้น สงครามที่น่ากลัวที่สุด ก็เดินทางมาถึงนั่นคือกาฬโรค เมื่อระบาดแล้วไวรัสอู่ฮั่นยังถือว่าเป็นรอง เพราะปัจจุบันในโลกใบนี้ยังไม่มียาชนิดไหนรักษาเชื้อระบาดกาฬโรคในคนได้ และในปีนี้ยังครบรอบ 300 ปีที่เชื้อกาฬโรคเคยระบาดในจีน และช่วงนั้นฆ่าชีวิตคนไปถึง1 ใน 3 ของโลก เป็นข้อมูลดีๆ ที่ทางช่องเรานำมาฝากนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลและภาพจากเพจข่าวสารต่างประเทศ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ